อ่ะเดี๋ยวก่อนแก้ม
ค่ะคุณจู
อ่ะ นี่เงินเดือนเดือนนี้ของเธอ
ขอบคุณมากเลยนะคะ โห โห
โหแก้ม เงินเดือนของเธอก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แก้มจำได้ไหมว่าใครเนี่ยเป็นคนพาแก้มเข้ามาอยู่บริษัทนี้ ถ้าไม่มีฉัน ป่านนี้เธอก็คงเป็นได้แค่สาวขายบริการ หรือไม่ก็สาวข้างทางอะเนาะ ฉันขอสามพันสิ นี่แก้ม นะถือว่าช่วยๆกัน แก้มนี่เธอเป็นหนี้บุญคุณนะนะขอแค่นี้เอง ฉันเพิ่งนึกได้อะว่าฉันเอากระเป๋าไปทำสปาไว้อะ หมดไปตั้งสองพันแน่ เธอช่วยฉันจ่ายหน่อยสิ อุ๊ย เสื้อฉันเก่ามากเลยอะ ยังสู้เสื้อแม่บ้านของแก้มก็ไม่ได้ อุ๊ย ฉันขอสองพันสินะแก้ม นี่เธอเป็นหนี้บุญคุณฉันนะ ฉันขอแค่สองพันสุดท้ายละ นะนะ แก้มนี่น่ารักแล้วก็ใจดีมากเลยเนาะ แบบนี้สิรู้จักตอบแทนบุญคุณด้วยอ่ะ ดีมาก
จู คุณทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ดิฉันเอาเงินเดือนมาให้แก้มอะค่ะพอดีว่าแก้มเนี่ยมาจากบ้านนอกกดเงินจากตู้ไม่เป็นฉันก็เลยมากดให้แล้วก็เอามาให้แก้มอะค่ะ
แล้วคุณให้เขาเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งหมื่นค่ะดูสิคะแก้มดีใจมากใช่ไหมแก้ม
อ๋อ เออพอดีเย็นนี้ผมต้องไปตีกอล์ฟกับคุณเป่าอ่ะ เอ๊ะงั้นผมขอสามพันแล้วกัน อืม แต่หลังจากตีกอล์ฟเสร็จแล้วเนี่ย ผมต้องพาคุณเป่าเข้าไปทานข้าวด้วย งั้นผมขอเพิ่มอีกสองพันนะ
คุณทามคะ
แต่คิดคิดดูแล้วเนี่ย ห้าพัน มันคงไม่พอ งั้นผมขอเพิ่มอีกสองพันแล้วกันนะ
คุณทามคะ คุณทามเอาไปหมดแบบนี้ ฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้วสิคะ
ไม่เหลือ ก็เรื่องของคุณสิ คุณดูแก้มสิ เขาเหลือเท่าไหร่ สามพัน นี่คุณจ่ายเงินเดือนพนักงานแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณทาม คือแก้มเขาเนี่ยเพิ่งทำงานได้เดือนแรก แถมยังไม่มีประสบการณ์ แล้วแก้มก็อยู่ตัวคนเดียวอ่ะ เงินแก้มก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ ฉันก็เลยจะช่วยเขาเก็บก็เท่านั้นนะคะ
ไม่ได้ใช้เหรอ แก้มเขาทำงานหนักมาทั้งเดือน ถึงแม้ว่าประสบการณ์เขาจะน้อย แต่เขาก็ขยันไม่เคยบ่น แล้วตอนที่คุณเข้ามาวันแรกอะ คุณมีประสบการณ์เหรอ ผมเคยหักเงินเดือนคุณไหมอะ คุณเคยคิดบ้างหรือเปล่า ว่าเขาจะกินจะอยู่ยังไง
คือ
ผมอุตส่าห์จ่ายเงินเดือนพนักงานครบทุกบาททุกสตางค์ แต่คุณมาหักเงินเดือนเขาเข้ากระเป๋าคุณแบบนี้เนี่ยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณทาม ฉันก็แค่ให้แก้มเขาช่วยอะไรนิดหน่อยๆก็เท่านั้นเองอะค่ะ
ก็ใช่ไง ผมก็แค่ขอให้คุณช่วยนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
แต่คุณทามเป็นถึงระดับผู้จัดการอะเงินเดือนก็ตั้งเยอะ ขอฉันช่วยอีกอะ
เงินเดือนคุณเองก็ไม่ใช่น้อยๆนี่ แล้วคุณให้เขาช่วยอีกทำไมอ่ะ เจ้านายทุกคน เขาก็เป็นคน พนักงานทุกคนเขาก็เป็นคนเหมือนกัน ทุกคนมาทำงานเพื่อแลกเงิน เขาควรได้ในสิ่งที่เขาควรได้ งั้นเอาอย่างนี้ นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมจะให้คุณไปเป็นแม่บ้าน แล้วก็ล้างห้องน้ำทำความสะอาดบริษัททั้งหมด
ฮะ หุยคุณทาม สุทำไม่ได้หรอกค่ะ ล้างห้องน้ำเช็ดนู่นเช็ดนี่เหม็นก็เหม็นร้อนก็ร้อน ไหนฟิลเล่ที่เพิ่งฉีดมาเดี๋ยวก็ละลายหมดแล้วค่ะสุทำไม่ได้หรอกค่ะผิวเสียหมดอ่ะ
คุณก็รู้นี่ว่ามันไม่สบายอ่ะ แล้วคุณหักเงินเขาอีกทำไมอ่ะ คุณก็เลือกเอาแล้วกัน หนึ่ง เป็นแม่บ้านทำความสะอาดบริษัทอยู่ที่นี่ สอง เก็บข้าวของแล้วออกไปซะ
เป็นแม่บ้านก็ได้ค่ะคุณทาม
งั้นก็ไปได้แล้ว นี่เงินของคุณครับ ต่อไปถ้ามีใครมารังแกคุณอีกเนี่ย บอกผมได้เลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ โห